สวัสดีตอนเช้าวันอาทิตย์จ้า โอ้ ลมแรง ลมแรง ลมแรงขนาด กล้องมันจะสั่นแหน่เด้อ เพราะว่าลมมันแรง มื้อนี้ตื่นขึ้นมาคือเก่า ตื่นมากินน้ำ กระบอกน้ำคู่ใจนะคะ มารับอากาศเย็นๆสบายตอนเช้า วันนี้ก็ขอให้ร่ำรวยนะคะ ขอให้ร่ำรวย คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกคนนะคะ จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว จะทำอะไรก็ให้จิตสั่ง คิดดีพูดดีทำดีนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ